ซื้ออันไหน
ไปเขียวซื้อโทรศัพท์ก็ได้ก็ได้ว่าให้เพิ่นซื้อให้ว่าว่า
อัน
ได้
สบายนะ
แล้ว
โอ้ยเอาไปเฮ็ดเพียงมันรักษาบ่กู
จักหน่อยเราสิทุบให้เราอารมณ์ให้เราดีขึ้นกว่านี้ก่อน
อย่าเว้านะคอยอยากได้
<laughs> พุ่นพุ่นข้างนะข้างนะ
คอยก็ให้อะไรมื้อนั้นอยู่ในเงินประวอนน่ะอย่าเว้านะ
เออข้างพู เข้าเบ้าเบ้าไปทางทางมาจ้อยพุ่น
ไอ้จอยนี่หับโทษโลดนี่ต้องซื้อให้คอยโลดมื้ออื่น
เพราะตอนเจ้าโทรหาข่อยตอนนั้นยังหักษาแล้วบ่ฮอดสามมื้อเนาะ
อย่าเว้านะอีแดงนี่เว้าเก่งนี่
โทรศัพท์ตอนไปซื้อตอนน่ะ
เมียเจ้านะน่ะเมียเจ้านะเว้าเก่งน่ะ
มื้อน่ะอันตอนที่เจ้าโทรไปหาตอนคืนตอนน่ะคือว่าหักษาบ่ฮอดสามมื้อ
นะใส่
ต้องให้ ต้องให้
โทรศัพท์ก็น้อยได้
บ่แต่ก่อนพุ่นแต่
โทรศัพท์ลาว
เออแต่ก่อนแต่อยู่ดงพุ่งมามาเอาโทรศัพท์ก็น้อยนี่
เราอยู่พู เราเอามือบ่
แม่น
เรา
เจ้าชังว่าเจ้าซื้อซะเจ้าเว้าน่ะตัวข่อย
ก็แม่นแล้วบ่บ่
โว้ย
ถึกแล้ว บัดนี้แล้วเราโทรไปหาลูกเคยเขาน้อย อยู่ในเมืองผู้นั้นเราว่ามีอยู่โทรศัพท์มันล้านหนึ่ง
อืม
อ่า
มันเราว่าวันนี้นี่พระเพิ่งเอ้ย
บ่ คอยจำโทรศัพท์ให้เราก็เราคืนคอยเงินคือเก่าบ่เพิ่ง
มันนี่แหละคอยเอาโทรศัพท์เจ้าเมื่อเด้อยันเพิ่นโทรใส่คอย
คอยยืมเมื่อแล้วคอยเอาให้เงินเรา
อ๋อ
คนเลยอยากได้โทรศัพท์เจ้าเมื่อใส่แล้วจะเอาเงินล้านนี่หันแต่เด็กดอก
โอ
จะเอาเงินล้านนี่แล้วเมื่อเอาโทรศัพท์
้ เพราะว่าเราเว้าว่าเราซื้อได้เราโทรใส่เฮาตอนน่ะเนาะ
ก็แม่นแล้วบัดนี้แหละคอยละเมื่อเมื่อเลยสิเอามาให้เรา
อ่า
มาแล้วเรามาแต่บ้านดุงพุ่งเราว่าคอยไปเอาแล้วโทรศัพท์คนที่เมื่ออยู่บ้าน
อืม
อืม
เขาน้อยละส่งเงินเรา
เดี๋ยวเจ้าเลยเอาโทรศัพท์คืน
เอาโทรศัพท์คืนลูกเคยเขาน้อยก็โทรว่า
อ๋อ เนาะ
โทรศัพท์
สบายเอ้ยไปส่งไม่เท่าเด้อโทรศัพท์เรา
แม่นแม่นแม่น
ลูกเคยเขาน้อยบ่ให้ขาย
อืม เด้อเด้อเด้อ
แล้วสิเอาหน่วยนี้ไปให้
อ่าดีแล้วจ้ะดีแล้วดีแล้วคิดว่าเราทุบถิ่มนะ
เออ วันนี้ก็มันก็ไปปลุกเฮื
อ่า
บ่คอยไม่ได้ถูก
อนอยู่ในเฮือนลุงมัน
เออ
มันเราชื่อ
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ประจวงชบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพอกับช่อง YouTube ของเรายังใช้ใจกันด้อยเพียงเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องกันเนาะ น้องใบเพิ่นเอิ้นไปชังน่ะชี้มือวับวับอยู่มายังเอ้ยใบ จักสิว่าเอ้ยหรือว่าน้องพี่น้องเพราะว่า ทั้งอันนั้นเพิ่นบอกตะกี้ว่าอายุสิบแปดแต่สิอายุน้อยกว่าเฮา <coughs> บ่จะบ่
ตายนะน้อยๆก็อ้ายเนาะอายุสิบปีก็อ้ายเนาะ
เจ้าเจ้าอายุเท่าไหร่กันแน่อัน
เก้าแปด
สิบแปดละดีบ่
อืม
คักแน่บ่เออแสดงว่าชุมข่อยได้เป็นอ้ายเจ้ากับบ่าวจอยนี่
เลย แม่น
อืม
ไอ้เธอก็เป็นอ้ายคอย
อืม ยังมาแช่ไว้บ่คือสิล่างเนี่ย
นี่ ลาวนี่โซนี่มื่อโปอยู่บ้านน้องพุงนี่ดิลาวโซนี่เนาะ
อันนี้บ่
ด้วย
ตะกี้เราโชว์บ่
ด้วย
ผู้นี้บ่จะบอกว่าโชว์ตะกี้น่ะ
ด้วย
อ๋อ อืมๆเป็นอะไรอิ่มข้างในแล้วมื้อนี้
คอยปัวไปคอยปัวเราอยู่ลำคอย
อืม
เบิ่ง
หึ
สถานะว่าคอยเบิ่งคนผิดบ่ ให้ไปปัวอยู่ตรงพุงนี้ดิ เนาะ
แม่นแม่น
นะ คันสิว่าคอยเบิ่งคนผิดก็มีแต่คอยพี่บ้าเท่านั้น ถ้าคอยต้นเรา
เจ้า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 ได้กินแซ่บแบบนี้เจ้าบ่ได้กินฮอดบ่จิตบ่
กินหอดอยู่
กินฮอดอยู่เนาะ
เด้อ
เจ้าอยากให้เรามากินน้ำบ่
เรามาเมื่อแรงเราก็ได้กิน
บ่
<laughs> เบิ่งน้ำสไลด์คอยออกสี
<laughs> ล้างไปแล้วถ้วยนะ
เด้ยมันบ่งามเฮาล้างถ้วยก็บ่อยากร้อนนะมันบ่มีคันอยากเอาอันนั้นทูมันก็หลอกหมดเนาะ
อ่ะ อืมบ่อันอันโตโตนั่นบ่มีบ่
แล้วมันมันบ่มี บ่มีมีแต่สกอตเล็กคอยนะ
โอ้มี
เด้ย
มีแต่ตัวเล็ก <coughs> ตัวนั้นบ่มี
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย คือมาตั้งให้ประเพิ่งแน่นั่นน่ะ เบย
ป้ามึงเป็นป้ากู
โอ้ย แม่นป้ากูคือกันแล้วกูก็ได้
<laughs> โอ้โห
เอาให้เราแน่เราคนเฒ่า
ขั่วขั่วมันชุกก้อนจังแบงให้เรา นี่พักนี่เจ้าเก็บไว้เด้อบ่ได้บ่เทิด
เลย
ไว้กินกับตำบักหุ่งนี่โอ้ยข้างในจังหน่อยกินท้องยุบเลยตับ ท้องยุบได้ก็กินตำบักหุ่งต่ออีกจังหน่อยนี่ เนาะ
ตั้งกี่จับตำคุ้งอีก
เอ้านี่นะเบิ่งกลัวเราแก้มากระทินใช่คักเลย <laughs> ว่าบ่ได้เด้อเนาะบ่เทิดเนาะ
พอนะเขาจะตั้งให้แม่ป้าเขานั่
เย้
แม่ป้านี่บ่
เลย
เจ้าบอกแล้วนะแม่คำเจ้าสินั่นกะ
อย่าเผาป้าเพิ่งทางเอาอันนี้ก็เด้อเขาคั่วให้สุกก่อน
จังหน่อยเราอันสิเมื่อได้เนาะบ่บอกเรา
ให้ให้มันสุกไว้ใน เป่าไฟให้มันสุกไว้ในบักเทิด
เป่าไฟอยู่บ่เทิดเป่าเป่า
เป่าไฟให้มันสุกไว้ใน พอให้ป้าเพิ่งเรากินดิบเราจังหน่อยเราจะโซ่นะ
มันหยังคือเฮ็ดแงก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 
มันนั้น
ฮะ
<coughs> ลายมันหัก
มัน มันหักตะกี้เพิ่นบ่
แม่น
ที่ว่าหักใหม่นะ
บ่ดอกหัก
อ๋อ
บ่ได้เปลี่ยนได้ตัวนี้
อืม
นะ
ขน่อยย่านขน่อยบ่นเขาเตียง มันว่าอย่าบ่นเขาไป
มันหยังบาน ทางน่ะ
ข่อยได้ไหมแล้วก็ถ้าข่อยได้คือของเจ้าข่อยให้แล้ว ให้ดีวะ เออข่อยให้ดีเลยแต่ว่าเครื่องข้างในข่อยยกออกได้
<laughs> ให้เบิดบ่ได้เด้เนาะ <laughs> โอ้พี่น้อง
แล่นก็ไปนอนนำบ่นอนนำข่อยคนละย่าน เออเขายังบ่ได้เห็นมันเป็นแบบนี้นะ
ตะกี้บ่
ตะกี้
โอ้
แต่บัดนี้แล้วก็โทรเอาลูกเคยลูกเคยก็มากลางคืนเลย
อืม
มาแล้วมันก็ลงไปนอนในตารางในเตียงมันบอกมันไปนำหาผัวมัน
อืม
โตเราไปจักในเว่าย่า บัดนี้นี่บ่ธรรมดา
โอ
เมื่อนั้น้มันก็มาไปนำ ไปเพิ่งมือซื่นเลยไปกินเป็ดน้ำข่อยมัน
อืม
กินโลดนาง
ไอ้บอส
อืม
พอได้เรื่องเงินจังนั้นนี่คอยชีไปซื้ออันนั้น คอยสิไปซื้อกระไพ
กะไพเท่าไหร่กะไพ
อืม
สบาย
เอ้ย
กะไพเท่าไหร่กะไพฮะ
เราจะขึ้นไว้ป่ะ
คอยสิข้อเบิดแต่ละคนนะผู้ละแสนผู้ละแสนมือนี้ละคอยสิให้ป้าคอยนำให้ให้เราไป
เดี๋ยว
อืม
ฉีดยาน่ะ
เพิ่นสิขอผู้ละแสนผู้ละแสนพี่น้องเอ้ย
ผู้ละแสนมือนี้นะคอยอยากได้นะคอยซื้อโทรศัพท์นี่
กำลังขัวกำลังหยังพี่น้องเอ้ย
แต่คอยก็สิเอาให้เราแสนหนึ่งให้เราไปฉีดยานะ เราโซ่นะจะไว้ต้นเหล้าบอกไอ้ต้นคอยก็คือไอ้ต้นเหล้าคือกันนั่นแหละ
สุกแล้วบ่จ้าน่ะสบาย
แม่นดอกแม่นว่าแม่นพ่อแม่เฮาแม่ใส่เลือดเฮาอะเล่าเลี้ยงน้องคนสองคนนะ
ไอ้เทิดอิ่มแล้วพุ่นพี่น้องเอ้ยเข้าไป
กินได้ลูกได้เมีย
เอาไปในเลย
ในพุ่น
ปานคันนาเล่านี่น้องคอยเลยปาน
เจอเข่าพญาไพสาวใบเมื่อวานนี้เนาะเถิดเนาะ
อืมแค้นเลยบ่
แค่นเลยพุ่น
จุกเลยบ่
โยนี่แล้วนี่
อ๋อ
ทางเข้าเลยนะประตูเลยแล้ว
เห็นทรงเสือเราเอาให้คอยไม่ได้รังเกียจคอยใส่
โหดดีเนาะ
เราหึงเราคอยเอาให้อยู่คอย
แม่น เพิ่นมาเพิ่น
มูนน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
หอบผ้าห่ม
อันนั้นแน่
สบายอัน มากู้ซาดสั้นกวาดเด้อแถวนี้เก็บไว้
แล้วขวนั่นอยู่ระวังขวน่ะไปวางขี้ยาคู่ลงหันเด้
บ่พี่บ่พูดดอก
ยาไม่ใช่
ยาน้ำมือสบายอันนะสูบยาสูบยาสูบยาไปขวชิ้นเนาะ
แม่นแม่น
ย่านไหนอันตรายเด้ตัวนี้
เบื่อเด้อนางสบาย
บ่เบื่อนะเจ้ากินแล้วนะ คะแนนจะเบื่อตายแล้วเขาสิฆ่าหมดเลย
บ่นะเจ้าเฮ็ด
เอฟ ซี เอาดิ
อ้าวเว้าพื้นขี้ของยาคุลงใส่ลาบมันเบื่อไร
บ่บ่เบื่อคันคันเบื่อนี่มีแต่ เอฟ ซี อะไรให้เขาเบื่อนะ
ปอโหดอะดิเว้าดีเนาะ โอ้คือบุกสีคือบุกคือหมู่เฮ้ยอะนะ ฮะ
เอาเลย
สีคือบ่คือบ่แซน
เจ้าขายยังเก่งได้อยู่บ่นี่
ที่บ่คือหมู่เด้
เจ้าเจ้าสั่งมาสีคนละแบบบ่
ให้บ่แม่นข่อยสั่งมา
<laughs>
มาแต่เมืองนอกกูได้ดิ
อ๋อ
บ่
ของเมืองนอกบ่นะ
ของเมืองนอกได้ดิอ่ะ
โอ
ขี่ยุ่นมา
ที่ยุ่นมาผู้
เบาลิ
บ่โลข่อยละตกยุ่นโลข่อยละ
บ่ แต่ว่าเพิ่นเห็นเว้าดีพายสีนี่จักคือกันได้สีกับของเราฮะ
ใช่ใช่
ขายคือกันเนาะ
คล้ายคือกันเนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้น่ะเพิ่นจะได้เสียกระเป๋าให้ผู้นี้บัดนี้
บ่
เพิ่นได้เว้าไว้เด้
โอ
เพิ่นได้เว้าได้เด้
้ โอ้เจ้าได้เว้าบ่เว้าดิ ฮะ ฮะ คักแน่เลยคักแน่เลย
เอาเอาเอาเว้าแล้วเว้าแล้วเขาบ่คืนคำได้
เนาะ
ลำได้เนาะ
รับไหน
แม่นแม่น
ลำครับ
โอ้ยเราหากระซื้อมือเจ้าให้ข่อยได้อันนี้น่ะมือเดียวกันเด้อเจ้าให้ข่อยนี่
หากระถอยหา
ฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่อยขอบายเบิ่งแน่มันยังใน
กระถอย
คือบ่
มือค่อยคือคักแท้เลย
โอ้ยชั้นยังบ่ย่าเลยดิ
ลาซัน
สั่นบ่
ว่า
ดมอยู่หาดมกินกินอ่ะ
ดมอยู่บ่บัด
โอ้อันนี้เนาะอันกินนอกนะ
หอมบ่ <laughs>
เบาลี่ได้จังได้อะไร ไปพอแผ่นให้ไปนะครับไป
อ๋อตัว เจ้าอยากเข้าให้บ่บอส
น้อยใจเลยบ่
เอาน้ำรถข่อยก็
ดีใจนะเบาลิ
น้ำรถข่อยก็ยังสองอันพูจะพ่อให้ไหม
ดีใจอยู่แต่ว่า
รถข่อยก็ยังสองอันพู กระสอบปุ๋ย
จะได้เจ้าชื่ออะไร
เฮ้ย
เด้อรอบนี้น่ะผู้ใดยังบ่ทันไล่ก็บ่ให้เสียใจเด้อ
อืม
โดย
เออก็รอบนี้แม่นให้ทางเบาดีก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แสดงว่าคิดได้อยู่ได้ฉัน
แม่
เออ
เนาะ
แสดงว่ายังมีหวังอยู่นี่
เออยังมีหวังอยู่เด้อว่ะ
อ่า
รอบนี้นะ
บ่แสนคือจัดหนักแท้มันเป็นอะไรทั้งลาบงัวทั้ง
รอบหน้าพุ่นแล้ว บอกบอส
ถุงนี่
อ่าเป็นลาบลาบสิ้นมื้อนี้ก็เป็นอ่าทางผู้ใหญ่พี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้ ให้ทางบ่แซนนี่ซื้อเนาะซื้อสิ้นมาลาบสู่ทางทีมงานเบาดิสู่กันกินอยู่เฮือนสบายว่าซั่นนะเพิ่นบอกในนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นทางเอื้อยจูดี้อ่าเอื้อยจูดี้เพิ่น
คุณหลายๆเด้อ
โดย
ดับสิ้นกับอันเดียวกันบ่
แม่นแม่น
อ๋อโดยโดย
ทางบ่แซนซื้ออ่าสิ้นชุดลาบนี่แหละมาสู่กันกินในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มีกระเป๋ามามอบให้ทางเบาดีนํ
เอ้ยเอ้ยจูลี่เพิ่นให้ได้เบิดคนเลยได้ทั้งสอง
เดี๋ยวว่าได้เอาให้ได้บ่ดี
ได้เบิดนะทีมงาน
เลี้ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยได้
เออมื้อนี้
กันของก้อยมันหากันกี่ปุ่นก็ได้แล้วมัน
บ่บอส
ข้าเพิ่นแปลงทางอยู่เลย
ให้เพิ่นนำบ่ได้นี่
ฮะ
มีให้เพิ่น
เบิดได้ได้เบิดแล้ว
โอ้บ่ได้
จะกี้ไปมายืน
เอาเจ้าก็ได้ยินบ่ว่าบาทนี้บาทหน้านี่
โอ้อาจจะอาจจะได้เนาะ
เจ้าเฮงใหม่ของเรา
มีกำบังอยู่แล้วมัน
เครื่องได้เลยบ่ได้ขอย้ายตัวนี้มาใช้นี่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยของเจ้าเว้าเลยเลย
ยัง
ยังบ่แน่ใจอยู่เด้
เจ้าเว้าเลยเลยเนาะ
แม่
เอาย้ายได้หน่อยบ่แซนเปลี่ยนใจได้
เอาง่ายเด้เนาะ
เพราะแต่ว่าม้วนนี่แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะแพงกว่านะ ตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้นะร้อยร้อย
ไข่เป็ดไข่ไก่
อ่าแต่ว่าลื่นกันเล็กหน่อยเนาะ
เลื่อนกันเล็กน้อย
มันนั่นไหนมัน
แต่ว่ามันก็งามนะม้วนทรงมันก็งามนะ
โอ้ยรุ่นใหม่
โอ้
ตัวนี้
ของเจ้ามันเป็นรุ่นใหม่ได้บ่โอ้ยมีชิปทั้งนอกของข่อยบ่ได้มีชิปเด้นี่
นี่นะ
คือของ
เฮียเบิดของเจ้า
คือของ
มีสิบดิบ่โอ้ก็งามอีกเลยพี่น้อง
แล้วก็แล้วก็แบรนด์เดียวกัน
แบรนด์เดียว
ยี่ห้อเดียวกันเนาะ
แบรนด์เดียว
เห็นเห็นเห็นชื่อเนาะ
ชั้นยาเลยนะ
ยังมีหอดผงหอดพาเนี่ย
เพิ่นฟรีหนึ่งแก้วเลย
สะสมผา
สะสมฟาได้น่ะ
จังว่าจังโชคโชคมานเด้อนี่เนาะ
มันรุ่นโชค
เดี๋ยวค่อย
สแกนมันคอยสแกนก็
สเกนสเกน
เฮ้ยอย่าไปสร้าง
ไหนเบอร์เลย
สแกนยังสิ
อย่าบังกว่าล่ะ
โอ้นี่บ่นี่บ่
แสดงว่าเบิดทีมงานในเฮานี่มีแต่ผู้บ่เป็นเนาะ
เดียวกันบ่เป็นนะ
เอาแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายเครื่องแล้วกันนะ
ย้าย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 
เงินกับบ่มีเลยน่ะมีมีเงินหา
แล้วก็เพิ่มถ้วยนะเขาสิตักเออนี่นี่เจ้านะเห็นถ้วยก็บ่บอกคอย
หาถ้วยบ่
เอ้ย
โอ้ยยังหมูชุกอยู่ขวนี่ชุกแล้วฮะ
สุกแล้ว
อ๋อเจ้าสิตักให้เพิ่น
ตักให้ไม่หักเฮานี่แหละเขาเอิ้นว่าไม่หักเฮาอยู่นะหนึ่ง
อืมแม่นหั้นแหล้วว่าบัดเวลาเฮาตกทุกข์ได้ยากเฮายัง
ในเฮือนเขาเอาลิกนะแกมาโทรศัพท์ไม่หักเฮาเลย
อืม
จำให้เฮานะก็เล่าเลย
สุกแล้วว่าสบาย
เลย
สุกเรียบร้อย
อันนี้เขาให้ป้าเฮาเอาป้ามากินเด้อ
โอ้
แม่ฮักก็แม่นป้าเฮาก็แม่น
เลย
มีสองรูปแบบเลย
นี่แหละเราต้องฮู้จักเพื่อแพเนาะ
สบายใจดีเลยเป็นคน
เนาะเก็บซาดบาดนี้ เก็บสาดบาด
เก็บสาดสาดเขาเอาให้คอยว่าหรือเขาเสียเมื่อ
เออ
สาดบ่แม่นของเจ้าบ่
บ่แม่น
ของบ่แสนบ่
เลย
อ๋อต้องเจ้าก็ต้องเก็บ
แม่น
ต้องอันต้องเก็บไว้แบบว่านั้นต้องเก็บอ่าถามเราเด้อบ่แสนว่าจะเอาให้เราเลยบ่เมื่อกี้นั้นเราถาม
บ่แซนเลยแซนนี่เออบ่แม่นแซนดีเลยนะ
เราว่าจะเอาให้ข่อยเลยบ่สาดนี่เราว่าเราถาม
เสียเมื่อ
อ่าเอาไว้เจ้าเลยแห้งคักบัด
คนเดียวกันแหละแซนนี่กับแซนดีนะ
เอ้ยอย่าไปเอาเงินขอบใจ
อ้าวกับแซนนี่
ขอบใจเพิ่นนะแม่ขอบใจเพิ่นนะแม่
ขอบใจเด้อให้เฮานะขอบใจเด้อ
อ่าก็ก็ตะกร้าเป็นนัวเรานี้ตะกร้าเครื่องถ้วยบวงเรานี่
อัพคลิปสองชั่วโมงละ
เอาย่างของนอกเราบ่อย่างมีเลย
คนละตัดไปเลย
ของเฮาก็เนี่ยก็แต่ก่อนกินข้าวพวกนี้ก่อนกินข้าวนะหาก็ได้ทำนะ
มันยังพากันเว้ากันยังนะ
มันบ่มีสัญญาณ
โอ้ย
เอ็มทูฟัด
พี่น้องเอ้ย
เบิ้งกับไปเอ็มทูฟัด
ใช่
เอาแล้ววันนี้
กินแล้วเป็นยังไง
มันยังกินดิบเลยบ่
กินแล้วคือคัก
เอ้าสั่งว่าแท้บ่
กินเมื่อคืนนี่น่ะ
บ่แม่น
บ่เธอบ่ได้กินบ่
เอ้ย
กินจะกึกเงึกจะเทื่อ
โอ้ยบอกว่า
กาแฟเอ็มเอ็มทูฟัดเลยนี่นะ
อ๋อ
เอ็มทาแซนบ่มี
อืมเจ๊เอากับกินกาแฟกัน
เลย
รุ่นเจ๊ให้ก็กินนั่น
มันกล้าม
รสดีกินเกลือ
ใส่น้ำแล้วว่า
กล้ามมาไข่หลังกระเพาะเลย
แม่
อย่าเว้านะมาคลังคอยล่างดีนะ
พูนพูนต้องเว่าไปทางนั้นเนาะ
พูดต้องว่าไป
อย่าเว้านะ
ต้องเว่าไปกับต้นสวับเพิ่น
อันนี้นะแซ่ใส่น้ำเย็นกาแฟนี่นะ
แม่นบ่
แม่นใส่นะใส่ใส่ใส่น้ำเย็นแล้วมันละลาย
อุ่นนั่นแหละน้ำร้อนน้ำอุ่น
น้ำเย็น
เพราะว่าเนาะ
จะกินน้ำป่ะกินกาแฟนะ
เอ้า ให้มากินกาแฟบาด
มาเขากินกาแฟ
จักหน่อยมันบ่นอนนะบ่แดงเนาะ ให้มันย่ามตลอดบ่
แม่นลูกน้องคอย
เออระวังมันดีดเด้กินกาแฟเนาะ
สิดีดบาดนี้
ได้คืออารมณ์ดีแท้มันได้กินลาบงัวป่ะ
มันก็ท้องเนาะจนรูเนาะ
แม่นมานนะมั้ย
สามมานมาจักสบาย
บู
ท้อง
มันก็เอา
ใช้มือนั่นคือว่าว่าจะไปหาเนี่ยมาตรวจมาเตียด
ฮอดหกเดือนฮอดหกเดือนมันก็
เป็นประจำเดือนเราไปซักยาเลย
มันก็
ซักยาแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามันนี่คือท้องปุ้งแท้เนาะ
โอ้ยเรากินสามเทื่ออะไรเขา
พอแล้ว
เออ
ไอ้เฮิร์ดไปได้นอนน้ำคอยเคยสิมานพี่บ้า
<laughs>
เรียกทงมึง
มีดอย่าเบิ่งแน่จักหน่อยล้มลงไปหั่นไปว่ามีดบาดก้นอีกพอแฮง
มันยังอันน้ำเอวนะ
อันผ้าบาดมือเช้านี่หั่นนะนิบใส่เอวเลย
ตั้งแต่เช้าพู
แม่น
ผ้าบาท
ออกมาออกมา
เจ้าเช็ดยังผ้ายังผู
โอ้ย มันสิบาทเด้มันสิบาทเอวหั่นทั้งเอว
ผ้าพ่อเฒ่าไม่เฒ่าก่อนมันบ่บาด
เอ๊ะ
ไม่บาด
เหลืองครับมันปาดได้ไหนล่มลงไปหาลืมเนี่ยเอ
ทางเทิดมากินอิ่มน้ำกินน้ำแล้วเพิ่นไปใส่กันเนี่ยเบิ่งกันตรวจสอบกัน
อ
อิ่มคือกันอีกอันนั้นกะ
นอนตีพุ่งเฉยบาด
ผู้อิ่มคือกันอีก
เพิ่นอันนั้นให้ให้เม็ดเข้ายายห่างกายกันเนาะ
เนาะ
เออไอ้เธอไปป้อมตัวเป็นเอาเขียดก็เป็นเดือยไปเบิ่งคักเลยเอาเธอเป็นเอาเขียดเดือย
ประมาณนี้แหละเนาะ
อารมณ์ดีเด้
ให้เอาเขียดโคยสั่นบ่เธอโคยยาวบ่แม่น
เอาแล้วบาดมีโคชั่นก็ยาว
บ่แม่นก็โคยสั่นมีแต่เธอโคยยาว
แสดงว่าเรามักเหงาซะสบายนี่ <laughs> ไปใส่ก็ยังงูมาหาไอ้เทิดอยู่
เอ้าเอ้า
มีหยังกันนะ
นี่เชียงมานี่
เอ้า
อย่าไขอย่าไข
อย่าพ่อพ่อพ่อเอ้า
โอ้ย
อย่าไข
หอมแก้มกัน
แม่นเพิ่นโดดไปเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
ประตูประตู
ปิดปิดปิด
ปิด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 อัดไว้ก่อนเพิ่นกินอิ่มเนี่ยเพิ่นต้องย่อยเด้
เขาถ่ายคลิปนี้จบมีแต่เขาออกไปอัพคลิปให้เพิ่น
แม่นแม่นแม่น
คุยกันส่วนตัว
ให้เพิ่นพักผ่อนบัดนี้เนาะ
แล้วจังอัพคลิปก่อนเนาะ
แม่นนั่นคือทีมงานเขาบ่แสนเพิ่นอยากคุยหยังนํเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
อ่า
ทางนั้นโชเล่
เพราะว่า
แล้วเรื่องโอ้บาวลีได้เสื้อผ้าใหญ่
เพิ่น แม่นเพิ่นได้เซอร์ไพรส์ใหญ่
เป่า
พ่อแพทย์เช่าว่าเจ้า
บ่เช่าหรอกดีใจน้ำเบาลีอยู่
บ่ก็มีแววอยู่เด้เพิ่นบอกเมื่อกี้นี่เด้
บ่แสนว่ารอบหน้าร
อบหน้าเพิ่นว่า
มียังมีสิมีอีกรอบ
ยังมีอยู่เด้
ก็ถือว่าเขาก็ยังดีใจอยู่
แม่นโอ้
รอบหน้าเอ้าจะพังว่ารอบหน้าอันนี้
เพราะว่าทั้งอันเอื้อยเพิ่นก็ให้เบิดคู่คนอันนี้ได้พอแพ้ได้ตั้งแต่หลายๆคนหลายๆช่องเนาะไผเพิ่นชวนหลายกับเพิ่นนะไปแจกอ่า
เพิ่นทงเจ้ากับแม่นเพิ่นบ่นี่
แม่น
โอ้
อันนี้แล้วก็เห็นในอันโทรศัพท์ว่า
ลูกไปเรื่อยสีมันพอเลย
เมียเพิ่นจับ
ฮะ <laughs> ก้อยบ่ได้ออก
ไปบ่ได้ออกเลย
แม่น
เมียเพิ่นว่าพายบ่ปลดว่าซั่น
เออบ่
ในเฟซบุ๊กนะ
บ่
ค่อยว่าได้ทงไม่อันนี้ค่อยว่า
เออเจ้าเห็นมื้อนั้นบ่
เห็นมื้อนั้น
โอ้
เฮ้ย
เอามายังอีกบัด
มานี่นะถ้าเจ้าซื้ออะไรไปกรุงเทพบ่ได้ได้มานี่นะ
เห็นอะไรอีกบัดนี้
ถิ่ม
เอ้าสิให้อยู่บ่สิให้อ้ายเมื่ออยู่บ่
เอามือหักมาให้มันไป กรุงเทพได้
บ่ให้ไปดอกกรุงเทพ
ไปกรุงเทพแล้วตาย
คำ
มาตาดวงคอยเอามาแต่บ้าน
เทิดไหน
นี่
คำมันได้คำค
ตาดวงเราขี่วิโก้กันเราไปกรุงเทพบ่ได้
คำ
ถ้าไปกรุงเทพแล้วเขาฆ่าทิ้ง
คำไปกรุงเทพนี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้
เอ อมื้อเลี้ยงอยู่เฮือนพ่อแพทย์นี่แหละเนาะ
ไอ้เทิดก็ไปกรุงเทพบ่ได้ไปกรุงเทพแล้วเขาฆ่าทิม
เอาแล้วบาน
เจ้าสิไปใช้คือถือกระเป๋า
มีแต่คอยนี่แหละไปกรุงเทพได้นะถ้าเฮ็ดบัตร
สิไปไส
เอ็ม ยู เขาเอาบัตรเอ็มน้องสาวเขาก็ยังไปได้แล้วกรุงเทพ
เอ
เจ้าสิไปใช้บัดนี้
อ
เนี่ย
สิไปใช้
ไปใช้บัด
ก็คอยสิขอเงินคอยสิขอเงินไอ้บัตรห้าสิบ
โอ้
แปดห้าสิบ
ค่อยก็ยอม
ไปกันเถอะ
ยันเดือดเด้อฮะ
ให้ผู้แค้นเอาได้เทิดบอกให้ผู้แค้นเอามานะสามแสน
ผูกคอยก็ผูกแค่นั้นน้องไม่เทิดอยู่แล้วแม่เจ้าคอยผูกแล้วเด้นั่นเจ้า
บ่แม่แมวคอยจะเสียแล้วเอาแมวมาคืนไหมค่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วแมวเฮียบ่บัด
บ่เจ้าเอามาเอาแมวคอยรักเอาเจ้ารักเอาแมว
เอาแล้วบ่บอสรักแมวสบายบัดนี่แม่นาดีบ่
แมวคอย
แล้วรักเอาบ่
แม่น
เจ้าบ่อยู่บ่มื้อนั้นน่ะ
แต่คอยสิขายที่มาแดงนี่คอยสิไปเอามาขาวมาเลี้ยงอีกนี่
อืม
บ่บ่เจ้าบ่มากะยา
เอาไปตัวนี้บ่ต้องเอามาเลี้ยง
บ่ต้องเอามาเด้อ
น่านน่านน่าสะสามแสนเด้อผู้แคนเอาผู้ละแสนหากับเธอ
ย่านจะตีมันอีก
เอาไก่ผมมาเลี้ยง เจ้าจังไล่บ่ทัน
คอยสิเอาเมื่อ
แล้วให้คอยดีเด้อบาทนี่นะเธอบาทคนนี้เห็นบ่
ใช่น่ะ
เอ็นเอ็นเอ็นคอยนั้นขาดซองเส้นนะ
อื
มาเกิดบาทนะ
เอ็นเราขาดช่องเช็ดเฉพาะจังเดือดจังออกลายเนาะ
บ่ไล่คอยกินเองเลือดคอย
อ๋อ
กินเองอีก
กินฮอดเลือดสบาย
เอาเลือดคอยเองคอยก็กินเองเลยช่วยให้ไปกินเนาะ
ทำเลือดผู้อื่นได้กินบ่คำเลือดผู้อื่น
เลย
โอ้ย่านเลยเสียหายละทื่นเองเลย
เลยไม้บวกไม้ลบคอยนี่บ่มีนี่นี่แห้งเข่าอีกนี่ งานข้าวเลย
งาน
เห็นไม้บวกไม้ลบนี่แห้งมาสิออกสามเลยยายฮ่าฮ่าฮ่าจะยาได้
เออพี่น้อง
บ่เธอรักขี้เกียจเฮาน่ะไอ้แม่นก็รักขี้เกียจเฮาน่ะเขาเป็นโทษนั่นแหละขี้เกียจ
ขี้เกียจ
อืม
ขี้เกียจมาแต่ไส
ขี้เกียจคอย
เอามา
โอ้ยบักละลายนึงขี้เกียจคอยมาแต่บ้านนาทอง
แม่นบ่
แม่นแล้วนี่นะมันบ่มีขี้เกียจในแถวนี้ก็บ่มีนะ
มันเต้นไปพุ่นเลย
ไอ้เธอนั้นเต็มเลยนะขี้เกียจ
อืม
และไอ้แม่นก็
อย่าแล้วเจ้าสิอยากได้หยังขี้เกียจเนาะทั้งหลายเพิ่นชื่อยามาฆ่าเนาะ
แม่
เกียนตะกี้เห็นบ่เขาเขาจุงนะขี้เกียจนะมีแต่อยู่ลำคอยหมดคอยเก็บไว้ตะกี้เกียนขี้ขี้เกียจตะกี้
อืม
บ่แม่นขี้เกียจนะขี้เกียจ
ขี้เกียจในคอนางดาวเลยบ่
แม่น
พ่อแพทย์ยังจะฆ่าที่
บ่แพ้ได้สิขาด
เนาะ
บ่แพ้
สิไปสิไปให้ขายยังอันนั่นแหละมูลมรดก
โอ้อย่าเด้อพ่อแพทย์เด้ออย่าเด้อมูลมรดกเด้อฮะเจ้าคิดผิดเด้อซะเจ้าไหวบ่
มูลมรดกตะกี้แหละนะฮะ
ขี้เกียจนี่มันเป็นแบบไหนเอ้า
คอยมีเต็มมืดกันบ่แถวนี้นะแถวกระโตแถวหลัง
เราสรรพคุณมาให้ฟังดีกว่า
เออ
มันก็สิหลอกหลอกอะไรมันก็ขาวเป็นคนขาว
โอ้ยตาย
อันนี้เขาให้คอยเป็นคนดำเขาไม่ได้อยากเป็น
อื
ฉันบอกเขาเป็นคนขาว
อืมอืมอืม
ขี้เกียจขอเห็นเขา
เอาเอาเอานี่แต่ว่า
ขาว
อ่าตามความเชื่อของชาวใบบ่อยากให้อันขาอ่าขี้เกียจเดีย
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยัง
เออ
ขี้โก้บ่
อันไร
อยู่อยู่ตามผิวหนังที่ว่าด่างดาวขาวๆนะ
ลงผิวหนังบ่
จังว่า
ตา
เนาะก็สิไปห้อมนั่นแน่เนอนบ่แม่นเนาะ
มันมีมันมีบวกลบแถวนี้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเว้าไปเลยนี่พี่น้องตามธรรมชาติแล้วบัดเดือดก็เดือดบัดบ่เดือดก็บ่เดือดพี่น้องเอ้ยผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศอ่าที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามเนาะคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องยังไงก็ว่ากันอ่าเอาก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนพี่น้องไงจังไดก็คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะอ่าจังไดก็บ่ว่ากันเด้อ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะซุ่มแซวอ่าแมวพงกันแน่พี่น้องมากินข้าวกินน้ำอยู่ทางเฮือนในเทิดเฮือนสาวใบพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ